สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งภานุวัฒน์นะครับ และยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้ามาสู่ข่าวใหญ่ชาวบลิงคืออีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้โหข่าวใหญ่จริงอันนี้คือข่าวใหญ่มากเพราะว่าภานุวัฒน์กำลังจะถ่ายสิ่งนี้เน่ที่ทุกคนเห็นอยู่เลยภานุวัฒน์กำลังจะโฆษณาอัลบั้มของพี่ซูนะครับที่แม้แต่โปสเตอร์แม้แต่ teaser แม้แต่อะไรก็ยังไม่ออกมาแต่เขาขายของแล้วภานุวัฒน์กำลังจะมาขายต่อให้กับ ว าย จี Entertainment กับเขาแต่จู่ๆครับทันใดนั้นเองช่วงเวลาสี่ทุ่มเขาก็ปล่อยโปสเตอร์อันแรกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะ refresh หนึ่งทีตอนแรกเป็นรูปนี้ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะประเด็นวันนี้ว่าจะคุยกันรูปนี้แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ปล่อยรูปนี้ออกมาปึ้งโอ้โหแม่เจ้าเว้ยงามขนาดคนบ้าอะไรจะสวยงามอะไรได้ขนาดนั้นนี่คือไม่ใช่คนไม่ใช่มนุษย์นี่คือเทพธิดานี่คือนางฟ้าของแท้เลย JISOO First Single Album นะครับจะถูกปล่อยในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเดือนนี้จะตรงกับวันศุกร์พอดีเป๊ะๆเลยและตรงกับวันที่ยื่นภาษีวันสุดท้ายด้วย ใครยังไม่ยื่นรีบยื่นนะครับซิงเกิลแรกของพี่ซูนะครับมีชื่อว่ามีเออแต่ก็ไม่รู้ว่าจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดพูดคำว่ามีก็ต้องเป็นการพูดถึงตัวตนของตัวเองนี่แหละบอกเล่าตามสไตล์ทุ่งหญ้า ที่แสนสวยงามของนางฟ้าที่มีดอกชบาไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน นี่ถือว่าเป็นการลงทุนโซโล่เดี่ยวที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ ว าย จี แล้วหลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมเว้ยบนโลกใบนี้เนี่ยคงไม่มีใครที่จะมาเทียบเคียงหรือว่าเหยียบย่ำ BLACKPINK ได้แล้ว มีครับ ผมขอแก้ต่างตรงนี้เลย คนที่จะมาเหยียบยอดอัลบั้ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกในการเปิดจองของ BLACKPINK ให้จมดินและทำลายสถิติ เขาคนนั้นคือ JISOO ครับ เกินไปมากพ่อแม่พี่น้องเกินคาดและเกินต้านและเกินเพดานทะลุเพดานทะลุทุกอย่างที่มีอะไรไม่รู้อยู่ข้างบนนะตีแตกให้หมดประมาณนั้นเลยทำลายสถิติของ BLACKPINK ด้วยโดยสมาชิกของ BLACKPINK เองนั่นคือ JISOO นะครับเขาทำลายสถิติการทำยอด Pre-order อัลบั้มศิลปิน K-pop สูงที่สุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกบนเว็บไซต์ เค ที โฟร์ ยู มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุดเป็นที่เรียบร้อยอันนี้คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะมากกว่าทุกคนมากกว่าการจองบอลพิงค์ด้วยซ้ำเอาคิดดูของจริงเกินไปเปล่าถามว่าโอ้โหคุณพี่มาบ่อยขนาดนี้อีฉันจะเตรียมตังค์ทันไหมไม่รู้แต่ของมันต้องมีมันก็ต้องซื้อเพราะอะไรตัดภาพมาที่ตรงนี้ก่อนหลังจากที่เขาปล่อยโปสเตอร์เป็นภาพผ้าที่ปูอยู่กลางทุ่งหญ้าสีแดงเขาก็เด้ง noti ตัวนี้มาเลยนะครับในวันถัดมาปล่อยมาแค่ภาพเดียวขายของเลยตั้งแผงเลยครับผมเขาก็บอกว่าเนี่ย JISOO First Single Album ซี ดี นะฮะแล้วก็ kit อัลบั้มแล้วก็ไวนิลเป็น Limited Edition นะจะมีการวางขายผ่าน ว าย จี นี่ ว าย จี Select ก็สามารถซื้อได้ทั้ง ว าย จี เกาหลี ว าย จี อังกฤษ ว าย จี ญี่ปุ่น แล้วก็ ว าย จี China ใช่ไหมเนี่ย ซี เอ็น เนี่ยหรือว่าสั่งซื้อผ่าน Weverse Shop Global ได้ด้วยนะหรืออีกที่หนึ่งก็คือ เค ที โฟร์ ยู ไงเธอไม่ว่าจะเป็นเกาหลีอังกฤษญี่ปุ่นจีนไทยแล้วก็ ไอ ดี ไอ ดี อะไรอินเดียเหรอ <laughs> เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นแต่ความสำคัญของที่เขาประกาศมันมีอยู่ตรงนี้ อย่างที่หลายคนรู้ภานุวัฒน์ค่อนข้างแพ้ความ Limited Edition แพ้มาก ตู้เนี่ยก็จะไม่มีที่จะวางอยู่แล้ว แล้วมีของเพิ่งมาใหม่เนี่ยยังไม่ได้แกะให้ทุกคนดูเลย เดี๋ยวรอดูในแกะอัลบั้มนะ มีของเพิ่มอีกด้วย ไม่มีที่วางแล้วต้องจัดตู้ใหม่ ความน่าสนใจคือตรงนี้ครับ JISOO First Single Album เนี่ยเวอร์ชั่นสีแดงกับเวอร์ชั่นสีดำสีแดงนะ เธอฉีกเลยนะมาสีชมพูสีชมพูอะไรฉันจะแดง Black Red no Blackpink Black Red ส่วนสำคัญมันคือตรงนี้ทุกคนที่ผมอยากจะบอก JISOO First Single Vinyl Limited Edition เนี่ยไอตัว Vinyl ตัวนี้จะผลิตเป็นรุ่น Limited สำหรับปริมาณการสั่งซื้อจริงตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สามสิบ มีนา แล้วก็จัดส่งในวันที่ หนึ่ง แปลได้ทั้ง สอง ความหมายนะ ความหมายแรกคือรุ่น Limited เนี่ยจะผลิตตามยอดที่มีการออเดอร์เข้าไป สิ้นสุดวันที่ สามสิบ มีนา หลังจากนั้นก็จะไม่มีรุ่น Limited อีก นี่คือความหมายที่ หนึ่ง ความหมายที่ สอง คือ หลังจากนั้นก็อาจจะมีวางขายแต่ไม่ใช่การขายแบบตัวชุด Limited และอาจจะเป็นวางขายแบบทั่วไปให้สั่งทั่วไป อาจจะเป็นแบบนั้นผมเลยน่าสนใจตัวนี้อ่ะทีนี้มาดูตัวนี้กันทุกคน JISOO First Single Album ตัวเวอร์ชัน Red นะครับแม่งสวยมากสีแดง โอ้โหเกินไปมาก ดูดิ จะเป็นรูปอะไรไม่รู้แต่สวยมาก แพ็กเกจก็จะเป็นกล่องนะครับ ในกล่องก็จะมี photobook ตัวนี้ แล้วก็มี ซี ดี นี่แล้วก็ Random Selfie Photocard แล้วก็โพลารอยแล้วก็นี่เนื้อเพลงนะ แล้วก็bookmark ที่คั่นหนังสือ ส่วนตัวนี้ตัว First Edition Only เนี่ย ก็จะได้เป็นตัว Random Selfie Photocard มานะครับ แล้วก็ Double Size และอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันสีดำนะ JISOO First Single Album ตัวนี้เวอร์ชันสีดำก็สวยนะฮะ ได้ความคลาสสิกหรูหราของข้างในก็เหมือนกันเลย ส่วนตัว First Edition เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีม่วง แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็น kit อัลบั้ม ใน kit อัลบั้มเนี่ยก็จะมีหลายอย่างเลยอยู่ในนั้นแพ็กเกจก็จะเป็นกล่องขนาด น่าจะเท่ากับตัวนี้นะครับ BLACKPINK The Album นะครับ กล่องอันนี้น่าจะเกือบร้อยคูณร้อยอ่ะ ก็เก้าสิบห้าคูณเก้าสิบห้า kit อัลบั้มของพี่ซูน่าจะขนาดเท่านี้ แล้วก็ Double Size Photocard มีหน้าหลังนะครับรูป แล้วก็เนื้อเพลง แล้วก็ credit paper ฮะแล้วก็มีนี่ด้วย มีปฏิทิน แล้วก็ไม้เอาไว้วางปฏิทินนะครับ แท่นวางปฏิทิน ส่วน First Edition ตัวนี้เป็นสีดำนะ สวยงามอยู่นะ เออ Random Selfie นี้ตัวที่น่าสนใจคือตัวนี้ ไม่บอกอะไรเลยจะมาแบบนี้เหมือนเดิม บอกแค่ว่าเป็นไวนิลและแผ่นเป็นสีม่วง บอกแค่นี้นี่แหละ ผมอยากได้ตัวนี้เลย หลักๆแล้วเนี่ย แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่อยากจะมาบอกกับทุกคน นั่นก็คือกิจกรรมแจกลายเซ็นแบบออฟไลน์ ตัวนี้เป็นงานที่แบบว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่ดวงเลย ถ้าเกิดคุณมีดวงมากๆ คุณก็จะสามารถได้ตัวนี้ไป เพราะว่าทั้งโลกเนี่ยเขาเอา สี่สิบ คนเท่านั้น จัดกิจกรรมอยู่ที่เกาหลี วิธีการก็สามารถอ่านได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เราเข้าร่วมเนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา ผู้ชนะเนี่ยจะได้จากการสุ่มนะ คนที่ซื้ออัลบั้มเวอร์ชัน Red หรือว่าเวอร์ชัน Black ก็ได้ที่ ว าย จี Select นะครับ สี่ ช่องทางเลยทั้ง วาย จี เกาหลี วาย จี อังกฤษ วาย จี Japan วาย จี ซี เอ็น ยิ่งซื้อเท่าไหร่ก็น่าจะยิ่งมีโอกาสมากจะประกาศผลผู้ชนะหรือว่าผู้โชคดีเนี่ยในวันที่ สามสิบ บนเว็บไซต์ของ วาย จี Select แล้วแต่ดวงและแต่บุญแต่กรรมเลย อันนี้คือโคตรของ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 โคตรดวง หรือไม่แน่หรอกบางทีดวงเนี่ยอยู่ที่ปริมาณการลงทุนด้วย สมมติคุณซื้อ หนึ่ง ล้านอัลบั้มเปอร์เซ็นต์ที่ดวงจะไปตกที่คุณเนี่ยก็มากกว่าคนที่ซื้อ หนึ่ง อัลบั้มแล้วอะแต่ถ้าเกิดคุณจะซวยซวยจริงๆเนี่ยล้านอัลบั้มยังไม่ได้ แต่ไอคนที่ซื้อ หนึ่ง อัลบั้มได้เนี่ยอันนั้นซวยแหละ <laughs> ถ้าโชคดีก็อย่าลืมบินไปที่เกาหลีนะครับไปร่วมกิจกรรมกับเขา สี่สิบ คนนะแค่ สี่สิบ คน อัปเดตประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องสุดท้ายจากไปด้วยมีมน่ารักน่ารักที่แฟนๆเหล่า BLINK ได้สร้างสรรค์ให้กับพี่ซูของเรานะครับ นี่คือภาพโปสเตอร์โซโล่ของเหล่าสาวๆที่เกิดขึ้นนะครับ เจนนี่ก็โอ้สวยงามโรเซ่ก็ว้าวสวยงามลิซ่าก็วู้เซ็กซี่ JISOO จะขดภาษาอีสานบ้านผมเรียกเมบ JISOO จะเมบอยู่นี้ใต้ผ้าสีแดงเมบเอเล่อยู่ตรงนี้ มันจะมีสามเลเวลนะทุกคน หมอบมูบเมบหมอบนี่คือจะแค่หมอบลงไป แต่หมูบนี่คือจะทำตัวให้เล็กกว่าหมอบลงมาหน่อย แต่เมบเนี่ยแทบจะแนบเป็นพื้นผิวเดียวกันกับพื้นแล้ว <laughs> get ใช่ไหมหรือจะเป็นภาพนี้ไหมล่ะ ไหนๆก็ปูภาพมาแล้วก็ปิกนิกกันไปเลย ไม่ได้มาคนเดียวด้วยเรียกเพื่อนมานั่งปิกนิกกันที่ทุ่งหญ้าอ่าหรือจริงๆแล้วอัลบั้มนี้คือปูผ้าให้เหล่า BLINK นอนรอ เอ๊ะยังไง <laughs> ครีเอทีฟครีเอทีฟเหล่า BLINK พวกเราเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และก็ข่าวสารจาก BLACKPINK จากหนึ่งน้อยภานุวัฒน์กรอยใจผู้นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปเก็บตังค์ก่อน สวัสดีจ้า
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me. Yeah, I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself.